SHIBNOBI หรือ Shinja นะครับ ศูนย์อย่างน้อยจะหายประมาณสองตัวด้วยกัน ฉะนั้นข้อมูลเป็นไปได้หรือไม่เนี่ย เราต้องติดตามชมหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับว่ามันเคยมีเหรียญแบบนี้ที่เคยทำได้ และเรามาวิเคราะห์ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่องคอยนิวมูลนะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ SHIBNOBI หรือ Shinja ด้วยกัน SHIBNOBI หรือ Shinja มีข่าวดีมากๆนะครับ ในเรื่องของ chain ต่างๆณขณะนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่อง chain อย่างเดียว เรื่องของการเผา แล้วเรื่องของ Katana Wallet นะครับ วันนี้เราจะมากาวด้วยกันนะครับ ว่าเฮ้ยตกลงแล้วอ่ะ Shinja จะเหลือศูนย์กี่ตัว ถ้าองค์ประกอบสามตัวนี้มานะครับ ฉะนั้นผมจะใช้องค์ประกอบแบบเดียวกับเหรียญมีมที่เป็นเหรียญมีมประเภทเดียวกัน นั่นก็คือลูฟี่นะครับ ลูฟี่นะ ก่อนที่มันจะ อ่าเขาเรียกว่าคลอดโปรเจกต์ออกมาคือ DApp นะครับของมันเนี่ย แล้วก็มีการผูกเกี่ยวกับเรื่องของตัวเหรียญนะครับ กับ กับช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ แล้วก็ DApp ของ Luffy ก็จะมีเรื่องของ NFT และเป็นจุดเด่นของเขานะครับ แล้วก็การ swap เหรียญพวกเกมนะครับ เพราะโปรเจกต์นี้จะคล้ายๆกับ Shinja เลยนะครับ แล้วลูฟี่ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ถ้าวัดจากกระดาน Gate dot io ราคาของลูฟี่นะครับ ลงไปนะครับที่ประมาณจากศูนย์นะครับแปดตัว ลงไปถึงประมาณศูนย์ สิบตัวที่ เจ็ดพัน นะครับ ประมาณนั้น ฉะนั้นลูฟี่นะครับได้กลับขึ้นมาชั่วระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะมีการล่มสลายของลูน่าหรือเทอร่านะครับ พอช่วงนั้นนะมันพากระดานทุกทุกตัวร่วงหมดเลย แล้วลูฟี่เหลือศูนย์ สิบตัว แล้วไต่ขึ้นมาศูนย์ แปดตัวได้ในช่วงก่อนหน้าการล่มสลายของเพกนั่นเอง ฉะนั้น แปลว่าลูฟี่นะครับศูนย์อ่ะหายอย่างน้อยสองตัวด้วยกัน เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยเสร็จนะครับ ถึงแม้ว่าคนติดตามใน Twitter คนจะถือไม่เท่ากับ SHIBNOBI หรือ Shinja นะครับ แต่คนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยนะครับ เขาชอบอนิเมะนี่นะครับ เขาชอบนะเป็นจุดเด่นของลูฟี่เลย ซึ่ง Shinja มีจุดเด่นที่ไม่แพ้ลูฟี่เลยนะครับ Shinja จะมี Katana Wallet นะครับ หรือ DApp ที่เป็น Katana Wallet ของตัวเอง ซึ่ง Katana Wallet หรือ DApp เนี่ยจะประกอบไปด้วยหลายส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ พี ทู พี อย่างที่สองคือเกมนะครับ อย่างที่สามคือ NFT อ้าว มีหลายคนบอก เอ้ย NFT พี่มั่วเปล่านะ ผมบอกนะว่าไม่ได้มั่ว แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังของ NFT คือ ELON MUSK นะครับ มีการสนทนากันด้วยเรื่องของ NFT เนี่ยนะครับ ว่าเอ่อเขาอยากรู้ความคืบหน้าของ NFT ELON MUSK พูดประมาณนี้นะครับ แล้ว SHIBNOBI บอกคุณเตรียมได้เลย เชน BSC นะครับจำกำลังจะมา แล้วปัญหาคือว่าทำไม ELON MUSK พูดอย่างนั้น เพราะว่ามันจะมีจักรวาลเหรียญมีมสี่เหรียญนะครับ ด้วยกันก็คือ SHIBDOGE ชินอ่า Shinja นะครับ Dogecoin และก็ SHIBA INU ทั้งสี่เหรียญนี้จะรวมเป็นจักรวาลเดียวกัน เพื่อผลิต NFT เพื่อการกุศล ฉะนั้น NFT ตัวนี้จะขายบนที่ไหน จะขายบน Doge หรือเปล่า จะขายบนชิบะหรือเปล่านะครับ ที่อ่าอยู่ใน C Limit นะครับ ในเครือข่ายของ Ethereum ก็เป็นไปได้ แล้วอีกช่องทางหนึ่งที่ NFT นี้จะปรากฏตัวนะครับ คือใน Katana Wallet หรือที่เป็น DApp ของ Shinja นั่นเอง ฉะนั้นผมดูองค์ประกอบของ Shinja แล้วนะครับ มีทั้งเกมนะครับ ดังๆที่จะเข้ามาอย่าง FIFA สองสอง นะครับ ยี่สิบสอง นะ เป็นเกมที่เล่นในมือถือก็จะมีด้วย ฉะนั้น DApp เนี่ยจะคล้ายๆกับ Luffy นะครับ แต่จุดเด่นของของ Shinja เนี่ย ที่ผมผมรู้สึกนะครับว่า Shinja เนี่ยจะสามารถที่จะไต่ไปได้มากกว่าลูฟี่ อาจจะศูนย์สองตัวหรือศูนย์สามตัวนะครับศูนย์สองตัวไปปลายนะนะครับ ก็จะเหลือประมาณศูนย์สิบสามตัวนะครับทำไมผมคิดอย่างนั้นนะครับหนึ่งประเด็นคือ ELON MUSK นะครับ ประเด็นคือ ELON MUSK มีส่วนกับ NFT ที่จะมีการโปรโมทใหญ่นะทำเพื่อการกุศลนะครับ กุศลยังไงไม่รู้แหละนะครับ แล้ว ELON MUSK เนี่ยตอนนี้ build Dogecoin เต็มที่เลยนะครับ มีการกาวเกิดขึ้นจนทำให้ Dogecoin เนี่ยราคาขยับขึ้นนะครับ โดยที่ตลาดตอนนี้ไม่ควรจะเป็นสีเขียวแต่ Dogecoin สามารถฝืนเหตุการณ์ธรรมชาติ โอเค เรามีเรื่อง ELON MUSK NFT เรื่องนี้สำคัญนะครับ สิ่งที่ Shinja มีคือการ cross chain นะครับ ซึ่งเขาจะวางไว้ สี่ chain ด้วยกันนะครับ อีก chain หนึ่งก็คือ Cronos นะครับ chain Cronos นะครับ แล้วก็ตอนนี้มี สาม chain ที่เสร็จแล้ว Polygon BSC Ethereum Ethereum เป็นพื้นฐาน standard เดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ Polygon กับ BSC เสร็จพร้อมกันเลยนะครับ ผมรู้สึกประหลาดใจนะว่า chain Polygon เสร็จนะครับ โดยที่ dev ไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่ ผมก็เชื่อว่า chain Polygon อ่ะ คนเล่นน้อยนะครับ แต่มันเป็นทางเลือกหนึ่งเผื่อ chain BSC นะครับ มันมันคับคั่งนะครับ จนทำให้เกิดการ lag เกิดขึ้น คือหมายความว่าอ่ามันไม่สามารถใช้ chain ได้ขนาดนั้น เพราะคนใช้เยอะนะครับ เพราะส่วนใหญ่คนใช้ chain BSC เยอะกว่า Ethereum ถ้าเกิดมันมีทางเลือกที่เท่าๆกัน ฉะนั้นมีเรื่องของ chain นะครับที่แตกต่างกับเรื่องของเรื่องของไอ้นี่นะ เรื่องของลูลูฟี่ลูฟี่มีแค่ chain Ethereum อันเดียวนะครับ อันนี้ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามเรื่องของ NFT ไม่แพ้ของ One Piece เลยหรือลูฟี่เลยนะครับทำไมผมต้องพูดว่าไม่แพ้นะครับ เพราะว่า NFT เนี่ยมี ELON MUSK นะครับ แล้วก็วิกตอรีบูเทรินอยู่เบื้องหลังด้วย เราก็รู้นะครับว่าอ่าชิบะเนี่ยก็มีวิกตอรีบูเทรินอยู่เบื้องหลังนะครับ ฉะนั้นโปรเจกต์ตัวนี้จะใหญ่แน่นอนนะครับ โอเคเราก็มี chain ต่างๆ แล้วที่เกิดขึ้น และสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้ราคาของ Shinja เนี่ยโดดไปเลยนะครับ คือการเผาเหรียญนะครับ การเผาเหรียญนะครับของ Shinja หรือ SHIBNOBI เนี่ยนะครับ จะมีการเผาประมาณ ห้าสิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งการ burn การ burn นะครับ จะช่วยเรื่องของการทิ้งเหรียญนะครับ คุณดูอย่างไซตามะก็ได้นะครับ ไซตามะเนี่ย โปรเจกต์ออกมาดีมาก Binance สนใจนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปแล้วเจอของเรื่องสงครามนะครับ ไซตามะราคาร่วงตลอดเลย เพราะอะไรนะครับ เพราะโปรเจกต์มาแล้วไม่มีการ burn อย่างเป็นรูปธรรม ลูฟี่ก็ไม่มีนะครับ ฉะนั้น Shinja เนี่ย ถ้าเกิดเอาคิดแบบหยาบๆนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หกหมื่น หกหมื่นเก้า ล้านล้านล้านนะครับ จะเหลือ สามหมื่นเก้า ล้านล้านล้านนะครับ แสดงถึงอะไรนะครับ แสดงถึงว่าคนที่ซื้อ Shinja มาตั้งแต่ศูนย์ สิบสี่ตัวนะครับ ที่พอจะเก็บได้ใช่ไหม เขานะครับจะไม่ยอมทิ้ง Shinja ไปง่ายๆนะครับ คุณลองคิดดูถ้าเกิดเหรียญอย่างไซตามะกับเบบี้ดอนโหยมันเยอะจะตาย แล้วมันไม่มีการเผาเป็นรูปธรรม วานทิ้งนะครับ รวมถึงเมาก็ทิ้งด้วย เพราะเมาก็รู้แล้วว่าหลังจากสงครามนะครับ ในช่วงปลายปีหน้าเนี่ยที่จะเกิดขึ้น นะครับ ไอ้ปลายปีนี้ที่จะเกิดขึ้นน่าจะยาว จนถึงปีหนึ่งเลย นะครับ งั้นศูนย์เนี่ย นะครับ มันจะเพิ่มอย่างแน่นอน ดูอย่างไซตามะนะ ศูนย์จากศูนย์หกตัวขึ้นไปลงไปถึงแปดตัวนะครับ แล้วอย่าง Polydoge จากเจ็ดตัวนะครับ จากหกตัวลงเหลือแปดตัว อย่าง อ่า Baby Doge นับว่าแข็งแล้วนะครับ ที่แปดตัวลงไปเก้าตัว ลูฟี่จากแปดตัวลงไปสิบตัว คุณลองคิดดู ถ้าเหรียญมีมไม่เผาเป็นรูปกระทำแบบนี้ นะครับ ผมหวังเลยว่ายากนะครับ ที่คนจะเก็บเอาไว้ มีบทเรียนไหนอีก บี เอ็น บี หรือ Binance นะครับ ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเผาเลย นะครับ เนื่องจาก บี เอ็น บี หรือ Binance อ่ะ เขานะครับ เปลี่ยนรูปแบบการเผาที่เผารายไตรมาสแล้วกำหนดจำนวนนะครับ เปลี่ยนเป็น auto burn เลยนะครับ คือถ้าโปรเจกต์มาเท่าไหร่เขาก็จะคิดค่าคำนวณอะไรของเขาเนี่ย ผมไม่ได้ศึกษาตรงนี้ แล้วก็ทำการ burn ซึ่งตรงนี้ ผมบอกเลยว่าเจ๋ง นะครับ แล้ว เขาบอกว่าเขาจะมีการล็อกกระเป๋าของวาฬด้วยนะครับ ไม่ให้ทำการเทขาย พวกที่เป็น พวกที่เป็นหุ้นส่วนของเขาอะหรือดาวของเขาอะนะครับ ที่ยังไม่ได้เป็นรูปกระทำ แต่เขาจะเอาออกนะครับ คือบล็อกไม่ให้ขาย นะครับ เพราะว่าพวกนี้ทำราคาเสีย นะครับ แล้วคนหลายคนบอกถามว่าทำไม Binance อะ เอ้ยถามว่า Shinja หรือชิโนบิทำไมไม่เอาวาฬพวกนี้ออกไปนะครับ ต้องย้ำนะครับ เหรียญต้องมีวาฬ เหรียญถึงจะเติบโตนะ โอเคนะครับ ศูนย์เนี่ย จะหาย สองถึงสาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูล confirm นะครับ ว่า น่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แล้วท่านบอกว่าเมื่อไหร่นะครับ chain BSC เปิดกลางเดือนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณช่วง สิบ กว่านะครับ ประมาณนี้ รอกำหนดการที่ชัดเจนอีกทีนะครับ ก็น่าจะ น่าจะ สิบสี่ อะไรพวกนี้นะครับ สิบสี่ เดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะมีการเปิด chain BSC นั่นเอง เอาล่ะ ข้อมูลนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ที่น่าสนใจ แต่ก็ลองศึกษาข้อมูลก่อนละกันนะครับ จัดการกับความเสี่ยงของคุณนะครับ คุณบอกว่าคุณจะทิ้ง Shinja เนี่ย ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดคุณบอกว่ามันขึ้นไปสามตัวแล้วคุณทิ้งหมด เสียดายมากๆนะครับ จัดพอร์ตให้ดี ทำการตลาดให้ดีนะครับ เก็บมันให้ดี เพราะว่าปีหน้าจะเป็นปีทองของชิบะ เอ่อ Shinja หรือชิโนบิแน่นะครับ เพราะว่าเรื่องของเกม Metaverse มันเริ่มเสร็จแล้ว และโปรเจกต์ต่างๆจะขึ้นแน่นอนนะครับ หลังจากสงครามพวกหุ้น tech หุ้นอะไร มัน up มัน grow แบบพรั่งพรูอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นชิโนบิหรือ Shinja ไม่พลาดสิ่งนี้เลย โอเค ข้อมูลนะครับ ประมาณนี้ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับ SHIBNOBI หรือ Shinja คุณจะจัดการกับความเสี่ยงของคุณอย่างไรกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ กดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และวันนี้เรามีหนึ่งสปอนเซอร์ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service ใครอยากได้อยากซื้อเครื่องขุดหรือจะฝากขุดสามารถทำได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์ กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และเราสำหรับวันนี้เราหวังว่า SHIBNOBI หรือ Shinja จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัว